สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบตำรวจหญิงกานต์ธิดายิ้มรอดค่ะ เป็นครูสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีการสอนเรื่องประชาธิปไตย โดยวันนี้นักเรียนชั้นป หนึ่ง ของเราจะมีการคัดเลือกหัวหน้าห้องค่ะ เข้ามาเลยค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง ค่ะ บ๊ายบายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อย อ่า อันนี้เป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง ของโรงเรียนตชดนเรศวรป่าละอูนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน อ่า วันนี้เราจะมาเลือกหัวหน้าห้องใช่ไหม เราได้คัดเลือกเพื่อนๆมาแล้วกี่คน อ่า ขอเชิญตัวแทนหน่อยค่ะ สามคนออกมาเลย อ่า ออกมาเลย ออกมาเลย อ่า โดย ใครเป็นเบอร์หนึ่งเอ่ย ไม่ใช่ ใคร อ่า ไก่แจ้เบอร์หนึ่ง แล้วก็ไผ่พบเบอร์ แล้วก็ โอเค ทีนี้เราจะมีการคัดเลือกหัวหน้าห้องกันเกิดขึ้น ใคร ใครอยากได้ไก่แจ้ ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของเราคนนี้ เป็นหัวหน้าห้อง ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ ยกมือขึ้นหรือยัง เดี๋ยวครูขอนับนะ หนึ่ง สอง ใครอยากได้หัวหน้าห้องเป็นไก่แจ้เขายกมากี่คน
สองคน
สองคน ต่อไป ใครอยากได้ไผ่พบเป็นหัวหน้าห้องยกมือ อ่า ดูหน่อย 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 ดูหน้าหน่อยสิหนึ่งคน สองคน สามคน โอเค และ และ และใครอยากได้ยังไงเป็นหัวหน้าห้องยกมือ โอ้โห เต็มเลยค่ะ ไหนดูหน้าซิ ดูหน้าซิ อย่าลืมนะทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงได้แค่คนละหนึ่งครั้งใช่ไหม และยกสองมือเลยหนึ่งครั้งใช่หรอ อ่า เดี๋ยวครูขอนับหน่อยนะว่ามีกี่คนนะคะ หนึ่งคน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห สิบกว่าเลย เอกฉันท์ เพราะฉะนั้นใครได้เป็นหัวหน้าห้องคะ เออ โอเค แต่สองคนนี้ สองคนนี้ต้องเสียใจไหม
ต้อง
ไม่ต้องเสียใจ ถึงเราจะไม่ได้เป็นหัวหน้าห้อง แต่เราก็เป็นรองหัวหน้าห้องคอยช่วยเหลือหัวหน้าห้องอีกทีหนึ่ง
ได้เป็นรองหัวหน้า
หัวหน้าห้อง
ลูกก็จะตั้ง
ช่วยเหลือคุณครู ช่วยเหลือเพื่อนๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค ปรบมือ อ่า นั่งที่ได้ อันนี้ พวกเราทุกคนสามารถที่จะมีสิทธิ์ มีเสียงได้แค่คนละหนึ่งเสียงเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูชอบเบอร์หนึ่ง แต่หนูให้สองคะแนนเลย สองมือเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ได้แค่คนละหนึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ โอเค อ่ะจากเมื่อกี้นี้นะคะที่พ่อ เป็นคนตัดสินทั้งหมดว่าพลอยจะไปทะเลแล้วก็แม่จะไปสวนสาธารณะสรุปแล้วพ่อจะไปไหน เออพ่อจะไปทะเลเหมือนกับใคร
โอ้ย
เหมือนกับพลอย เพราะฉะนั้นเสียงข้างมากที่อยากไปทะเลสองคน แล้วก็อยากไปแค่สวนสาธารณะหนึ่งคน เสียงใครมากกว่ากัน อยากไปไหนมากกว่ากัน เออทะเลนี่แหละค่ะคือหลักการที่นำประชาธิปไตยมาใช้ก็คือฟังเสียงข้างมาก ก็เหมือนกันเมื่อกี้นี้ที่เราได้เลือกหัวหน้าห้องถูกไหมคะ
สอง
อ่าเบอร์หนึ่งได้คะแนน เท่านี้เบอร์สองได้นี่ส่วนเบอร์สามได้คะแนนมากที่สุดเลยของสมาชิกในห้อง เพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนมากที่สุดจึงเป็นเบอร์
ก็นี่ไง
สามใช่ไหมคะ
ใช่
อ่านี่แหละค่ะก็คือหลักการใช้ประชาธิปไตยในห้องของเรา ขอบคุณค่ะ